โอ้แม่ปวดหลายเลยปวดจนว่ามัน มันสิย่างบ่ได้พุ่นน่ะเออ จนว่าสิเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพุ่นเด้เออมันไปไสมาไสบ่ได้แหมจนว่าแม่นเจ้าของว่าเจ้าของสิพิการไปไสมาไสบ่ได้พุ่นล่ะแม่ก็เลยอยากให้ผู้ที่เป็นมีอาการแบบเดียวกันกับแม่นี่ให้ได้ให้ได้กินมันเข้าไป
อืม
มันสิได้เซา ไปไสมาไสก็สิสะดวกบ่ต้องมาเจ็บโอยเจ็บออดโอดโอดโอยอยู่นี่ว่ะทนเฮ็ดหยังคันมันมียาดีปานนี้ก็ต้องไปหาซื้อมากินตัว แม่นบ่
ตอนมันปวดหนักๆเข้านะ
อืม
โอ้ยช่วงนั้นนะ นอนแทบจะไม่อยากลุกเลยแทบนึกว่าจะพิการไปแล้ว
อื ม
<laughs> ผมกินมาแล้วตั้งหลายตัวแต่ไม่เคยหายไม่เคยรู้สึกเลยแต่มารู้สึกไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้ผม
อืม อืม
เดินได้ไปไหนมาไหนก็พอจะไปได้สบายสบายหน่อยใครจะว่ายังไงก็ผมไม่รู้แต่ว่าสำหรับผมว่าตัวนี้ดีที่สุด
อืม อืม อืม
หมอถามว่าจะผ่าหรือเปล่า
ค่ะ
บอกไม่เอา ถ้าเราไปผ่าเนี่ย โอ้โห สงสัยต้องหมดเป็นแสนน่ะ แล้วก็ดีหรือเปล่ายังไม่รู้ บางคนผ่าแล้วเดินไม่ได้ก็มี
ใช่ ใช่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่หน้าบ้านของคุณแม่แมวนะคะ คุณแม่แมวท่านมีอาการคือปวดหลังแล้วก็ปวดขานะคะ แล้วก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ของเราไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับท่านกันว่าตอนนี้ท่านรู้สึกดีขึ้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เชิญตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่แมวเนาะโอเคอยากให้คุณแม่แมวแนะนำตัวให้กับผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ฟังนิดนึง
คุณแม่ชื่อจิตตาพร
ค่ะ แล้วตอนปีนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองปี
เจ็ดสองอยู่ยังแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ย <laughs> แล้วก่อนหน้านี้เนาะเห็นคุณแม่บอกว่ามีอาการปวดหลังแล้วก็ปวดขาด้วยเนาะ
<laughs>
แล้วอาการคุณแม่เป็นยังไงบ้างคะก่อนที่จะทานดีบูนนะคะ
มันมีอาการ ปวด
ค่ะ
หลัง
อ๋อปวดหลัง
ปวดหลังแล้วก็ร้าวมาที่ขา
อืมแสดงว่าขาก็เริ่มชาๆอ๋อแล้วเห็นบอกว่ามีปวดเข่าด้วย
ใช่ใช่ เมื่อบางครั้งก็เข่าก็ปวด
แล้วคุณแม่ก็ไปหาคุณหมอไหมคะ
ก็ไปแต่มันไม่หายอ่ะกินยาหมอ
ค่ะ อ๋อ อ๋อแล้วคุณหมอเขาบอกคุณแม่เป็นอะไรคะ
ว่าคุณหมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น
อ๋อที่ว่าปวดหลังเนาะแล้วก็เข่าอะนะคะ
ใช่ เข่าเสื่อม
อ๋อค่ะ
เสื่อมเสื่อมจากหมอว่าเข่าเสื่อมมาจาก อายุมาก
อื
อืม
มค่ะแล้วก็ทานยาไประยะหนึ่งแล้วเนาะแล้วช่วงที่คุณแม่ปวดนะคะเป็นอาการยังไงบ้างคะ
โอ้แม่ปวดหลายเลยปวดจนว่ามัน มันสิย่างบ่ได้พุ่นน่ะเออ
อืม
จนว่าสิเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพุ่นเด้เออมันไปไสมาไสบ่ได้แหมจนว่าแม่นเจ้าของว่าเจ้าของสิพิการไปไสมาไสบ่ได้พุ่นล่ะ
อืม
สินอนติดเตียงพุ่นล่ะว่าซั่นโชคดีที่
แม่ดูไม่เชื่อ
ที่ลูกชายนี่ซื้อยาตัวนี้มาให้กินซั่น จักสิพิการหรือบ่พิการก็บ่ฮู้ละตอนนี้ คันบ่ได้กินยาตัวนี้อืม
ตอนนี้คุณแม่ก็ทานดีบูนมาสองเดือนแล้วนะคะ ประมาณสองเดือนแล้วเนาะไม่ทราบมีอาการเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
แม่นค่ะแม่น ท่านอันท่านได้เดือนหนึงก็อาการดีขึ้นแล้ว
อืม
อืม แต่ยังบ่หายขาด
อืม
ดีขึ้นแต่ว่าดีขึ้น
ก็คือ
ดีขึ้นหลาย
ปวดน้อยลง
ปวดน้อยลง
อืม
เดินไปไหนก็บางนานๆเจ็บที
อ
แต่ว่าแต่ก่อนเป็นที่แรกมันที่เจ็บมาตลอด
๋อ อ
อืมเจ็บืมาตลอด
ม อ๋อ
เจ็บจนทนบ่ได้
อ๋ออ๋อ
บางครั้ง
ค่ะ แล้วพอเดือนหนึ่งก็ดีขึ้น
เออพอได้ พอได้กินยาเนี่ยดีบูนนี่
จ้ะ
ได้ประมาณจักสองเดือนนี่
อืม
มันอาหารอาการที่เป็นมันปิดทิ้งไปเลยเศร้าไปเลยนะ
อืม อืม
เออแต่ว่ายานี่ดีหลายเด้อ
ค่ะ
เออ
ไหนคุณแม่ รบกวนโชว์นิดนึงได้ไหมคะว่าว่าดียังไงบ้าง
เออเนี่ยเห็นไหม แม่นี่ยืนยืนขึ้นก็ได้ยืนขึ้นก็ได้นั่งลงนี่สิก็ได้
อืม อืม
ไม่ได้เจ็บได้ปวดยัง
เออเออเออ
นี่ซื่อๆอยู่นี่ เนี่ย
อ๋อ
เอี้ยวหลังใกล้ๆเอี้ยวไปซ้ายก็ได้เอี้ยวขวาก็ได้เห็นไหมนี่
อืม อืม ตอนนี้คือไม่ปวดอะไรเลย
ไม่ บ่ปวดเลย
อ๋อ แล้วก็เห็นคุณแม่ได้ต้องขี่มอเตอร์ไซค์
เออ
อะไรด้วยใช่ไหมคะ
แม่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาด
อืม
ก็ก็ไม่มีอาการเจ็บอย่างเลย
อืมค่ะ
มันดีดีอย่างตัวนี้
ค่ะ แสดงว่าตอนนี้หายขาดแล้วเนาะไม่ไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้ว
หายขาดไปเลยกินยาดีบุญ บ่ต้องไปหาหมอยาก
อืมค่ะ
อืม
โอเค
เออผู้ใดว่าแพงนี่แม่ว่าบ่แพงเลยยาตัวนี้เพราะว่าแม่กินแล้วมันเศร้าแม่ก็เลยอยากให้ผู้ที่เป็นมีอาการแบบเดียวกันกับแม่นี่ให้ได้ให้ได้กินมันเข้าไป มันสิได้เศร้า ไปใส่มาใส่ก็สิสะดวกบ่ต้องมาเจ็บโอยเจ็บอดอกโอดโอยอยู่นี่มาทนเฮ็ดหยังคันมันมียาดีปานนี้ก็ต้องไปหาซื้อมากินตัว แม่นบ่อืม
หากท่านหรือคนที่ท่านรักมีอาการปวดหลังจากกระดูกทับเส้นแล้วชาร้าวลงขาหรือมีอาการปวดเข่าจากเข่าเสื่อมหรือมีอาการปวดตามข้อต่างๆในร่างกาย อาการเหล่านี้ ดีบูนช่วยท่านได้นะคะดีบูนจัดจำหน่ายมาแล้วกว่าสิบปีมีผู้ที่ทานและเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากมาย แต่ว่าหากท่านยังไม่แน่ใจในอาการที่ท่านเป็นท่านสามารถโทรเข้ามาพูดคุยปรึกษากับชาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า เก้า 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 ศูนย์ ชารับสายเองและยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านค่ะอย่าทนเจ็บทนปวดอีกเลยนะคะเพราะวันนี้เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่ท่านได้มารู้จักกับดีบูนชาอยากให้ท่านและคนที่ท่านรักได้ทานดีบูนเพื่อตัวของท่านเองจะได้มีความสุขอยากจะทำอะไรก็ได้ทำหรืออยากจะไปไหนก็ได้ไป แล้วโทรมานะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สาม ห้า เก้า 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 ศูนย์ ชารอรับสายของทุกท่านอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ